สวัสดีครับผมเต้ยจากร้านละเมาะเคาะประตูคนเดิมนะครับคลิปนี้ยังอยู่กับพี่แปะนะครับผมแต่ว่า วันเนี้ยคลิปเนี้ยผมจะพา มาคุยเรื่อง อะไรนะมะนาวเทศ
มะนาวเทศ
มะนาวเทศซึ่งเป็นแคระด้วยและเป็นไม้ไทยนะ
ครับผม ใช่เป็นตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของจังหวัดเพชรบุรี
จากจังหวัดเพชรบุรี
ครับผม
ก่อนจะมาชมรายละเอียดข้างในนะครับทั้งวิธีการเลี้ยงดูแล้วก็การสร้างของพี่แปะเทคนิคส่วนตัวของพี่แปะที่ทำให้ไม้จบออกมาสวยได้ขนาดนี้เป็นยังไงนะครับก่อนชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับไปชมคลิปกันเลยครับ มา
ครับ
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่แปะนะครับเซียนบอนไซคนเดิมอธิบายประวัติไปแล้วประวัตินี่ไม่ต้องพูดถึงดูจากคลิปที่แล้วเนี่ย ถ้าคลิปนี้ออกไปผมว่าคนรู้จักพี่แปะเพียบ <laughs> เพียบอ่ะ ทีนี้ คือปกติเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบมะนาวเทศอยู่เหมือนกันครับมะนาวเทศเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยใบมันจะใหญ่กว่านี้เยอะเลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยผมมาเห็นตอนแรกผมนึกว่าเป็นมะนาวเทศญี่ปุ่นที่ใบมันจะเล็กแล้วมันจะแผ่ๆออก
อืม ถ้าญี่ปุ่นมันจะแผ่ๆแล้วจะใหญ่กว่านี้ครับอีก
ใช่ไหมครับ ใหญ่กว่านี้ด้วย
ใหญ่กว่านี้ครับผม
แต่เนี้ยพี่แป๊ะบอกมาจากเพชรบุรี
ใช่ตัวนี้สายพันธุ์เพชรบุรี
โอ้ไม้ไทยนะครับไม้
ครับผมเป็นไม้กลายพันธุ์มา
อ๋อจะเป็นไม้กลายพันธุ์
ใช่แต่ก็คือมะนาวเทศเนี่ยมันเป็นไม้ต้นธรรมดาเนี่ยแหละแล้วแต่ว่ากลายที่ไหน ก็จะบอกเลยเอ้ยไม้ที่นี่กลายจากกลายพันธุ์คนที่ เอามาเจ้าแรกเนี่ยมาจากเพชรบุรีก็เฮ้ยสายพันธุ์นี้สายพันธุ์จากเพชรบุรี ไปกลายที่กรุงเทพก็เป็นไม้กรุงเทพ
อ๋อ
แล้วแต่ว่ากลายจากที่ไหนเขาก็จะตั้งชื่อตามนั้น บางคนก็กลายที่บ้านตัวเองก็จะบอกว่าเฮ้ยไม้ของบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ครับผม
อ๋อ ซึ่งจริงๆมะนาวเทศเนี่ยพี่แป๊ะเคยเล่าประวัติให้ผมฟังแต่ประวัติอันนี้ก็คือเล่าต่อๆกันมายืน
ใช่ต่อๆกันมาใช่ใช่ใช่
เป็นหลักฐานคิดว่าเล่านิทานให้ฟัง
ใช่ใช่เล่านิทาน
มันยังไงนะพี่ขอ
มันจริงๆมันไม่ใช่ไม้บ้านเราเนาะมันมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองอันนี้รับฟังมา
ครับ
จาก อีกรุ่นสู่รุ่นเหมือนกันนะครับ
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยทหารเขา เอาเม็ดมาทานแก้เจ็บคอ เหมือนทานเล่นน่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็คายเม็ดทิ้งไว้ที่บ้านเรา
ครับ
มันก็เลยขึ้นอยู่ที่บ้านเราเยอะ
อืม
จะอยู่เยอะๆเลยเนี่ยสมัยก่อนที่บ้านผมจะมีเยอะมากเนาะ มาจากจังหวัดระโนดอำเภอระโนดใช่ไหม
ละโนด
มาจากระโนดนะ มันจะมีมะนาวเทศเยอะมากแล้วก็
อ๋อ
ลำต้นก็ใหญ่ก็จะมาจากที่นู่นทั้งหมด ส่วนใหญ่แล้วนะ ปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีละ
อืมอืม
เอาไปทำนากุ้งกันหมด
อ๋อหมายถึงว่าที่ระโนดใช่ไหม
นะครับเขาจะ ใช่ใช่เขาก็จะไถทิ้งเมื่อก่อนมันเป็นอะไรที่มันไม่มีประโยชน์
อืมอ๋อ
คนพอเราเห็นว่าทำบอนไซได้เราก็เลยมาทำกัน
อืม
ครับผม
อ๋อที่เรียกมะนาวเทศเพราะว่าชาว ต่างชาติคนต่างประเทศ
ใช่ ใช่ใช่
เอามาอมเล่นแล้วก็บ้วนทิ้งแล้วขึ้น
ใช่คือมันมีสรรพคุณทางการแพทย์เนี่ยรักษาโรค
อ๋อ
รักษาแก้เจ็บคอแก้ไออะไรเงี้ยฮะครับผม
อ๋อ
คือปัจจุบันก็ยังทานกันได้อยู่นะ
อ๋อลูกมะนาวเทศนี่ก็
ใช่ใช่แต่ทานเม็ดไม่ได้
อืม
ฮะครับผมก็จะทานแค่เปลือกแล้วก็น้ำใสๆในเม็ดมันแค่นั้น
อืม
แล้วก็ไม่ได้อร่อยอะนะ
เออ
ต้องบอกก่อนก็เคยทานแล้วเหมือนกันเคยทานแล้ว
<laughs> เป็นไงมีรสชาติ
ไม่อร่อยไม่อร่อยนะเฟื่อนๆนิดนึง
อืม
ครับผม
แล้วต้นนี้
ครับ
พี่แป๊ะ ประเมินอายุได้ไหมประมาณกี่ปีแล้วก็สร้างฟอร์มมากี่ปีละ
ต้นนี้ตั้งแต่สร้างฟอร์มมามีไม่ต่ำกว่า20
โอ้20 ปี
ครับผม ครับผมต้นนี้นานมากมะนาวเทศเป็นไม้ที่โตช้ามากๆอยู่แล้ว
อ๋อแล้วยิ่งแคะแบบนี้ด้วย
คน ใช่คนใจร้อนทำไม่ได้
อืม
ไม้ตัวนี้นานนานที่สุดนานจริงๆเป็นไม้ที่โตช้ามากจะอัดปุ๋ยแค่ไหนก็โตช้า
อืม
ครับผมลงดินก็ยังโตช้าเลย
อืม
ฮะ
ซึ่งอันนี้พี่แป๊ะเพาะเมล็ดป่ะครับตัวนี้หรือว่า
ตัวนี้จะเป็นกิ่งตอนนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นไม้กลายพันธุ์แล้วเขาจะตอนกันมาอีกทีหนึ่ง
อืม อ่า
จากต้นแม่ฮะจะไม่มีเพาะเมล็ด มะนาวเทศตอนยากตอนยากมากๆใช้เวลากันที
อืม
3-4 เดือนเลยนะฮะ
โหนี่สร้างฟอร์มมา20 ปีแล้วอายุไม้นี่ มากกว่านั้นแน่นอน
ครับผมก็ไล่เลี่ยกันครับก็ประมาณนั้นประมาณสัก30ได้ต้นนี้ต้องมี 30 ปีแน่นอน
อืม โอ้โห
ตัดนับวงได้นะครับ
<laughs>
สามารถตัดนับวงได้เลย
ใครสนใจซื้อไปตัดนับวงไหม
ครับผมพิสูจน์กัน ผมเคยเห็นใหญ่สุดเนี่ย ประมาณสัก70 ปีนะ
อืม
ขออนุญาตประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน3 นิ้ว
โอ้3 นิ้วก็กระถาง 3 นิ้วก็ประมาณนี้เอง
ครับผม ใช่ครับนั่นคือ70นะ
โอ้โหโตช้าจริง
ครับ โตช้ามาก
แล้วยิ่งแคะแบบนี้เนี่ยด้วยความโตช้าก็ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่
นิดหน่อยครับไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าใบเขาจะเล็กแค่นั้นเองครับผม
อืม อ๋อ
มันโตจะใกล้เคียงกันเพราะมะนาวเทศมันช้ามากอยู่แล้ว
อ๋อ
จะไม่เหมือนโมกไม่เหมือนเพมหน้าเนาะถ้าเพมหน้าป่านนี้70
อืม
ปี30 ปีตอเบลเลอร์แล้ว
เบลเลอร์แล้ว
ใช่ใช่
อืมแล้วปกติเนี่ยในพืชตระกูลซีตัสเนี่ยพวกมะนาวเทศมะนาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเจอบ่อยที่สุดคือพวกหนอนกินใบ
ผีเสื้อมาจากผีเสื้อเนาะ
หนอนผีเสื้อ อ่าตัวเนี้ยมีไหมครับ
มีครับแต่ว่าถามว่ามันไม่ได้ทำให้กินกันหมดทั้งต้นเนาะมันจะทานแค่ยอดแค่นั้นผลมันจะแค่นั้นจริงๆไม่ได้เยอะแยะมากมายซึ่ง
อืม อืม
ก็อันตรายน้อยกว่าเพี้ย
อืม
สามารถทำให้เสียชีวิตได้ต้นไม้ตายได้เนาะแต่มะนาวเทศตระกูลมะนาวเนี่ยหนอนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ต้นไม้ตายได้
อ๋อ อืม
ครับผมตัวนี้ก็เลยไม่ถือว่าเป็นปัญหาหลักเนาะ
อ๋อแล้วเขามีปัญหาหลักอะไรไหมครับ
ฮะ เขาทานปุ๋ยเยอะมากเนาะ ใช่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยอย่างณต้นเนี้ย ขาดปุ๋ยละ ตอนนี้ขาดปุ๋ยเห็นไหมครับตำแหน่งจะมีตรงเนี้ยที่ใบเหลืองแล้วหลุดไปแล้วยังไม่แตกใหม่
อ๋อ
นี่กิ่งยังเป็นอยู่นะฮะครับผม
แต่แค่ทิ้งใบ
ใช่มันจะทิ้งใบนิดหน่อยฮะ ขาดปุ๋ยเขากินปุ๋ยเก่งครับ ปุ๋ยที่ชอบนี่โอสโมโคสไม่พอนะ ตัวนี้
หรอ
ต้อง16 16สูตรเสมอเลยนะ
โอ้ปุ๋ยแรงๆสีเม็ดสีฟ้า
ใช่ชอบมากชอบมาก
ปุ๋ยละลายเร็วเนี่ยนะพี่
ใช่แต่ว่าใส่ปริมาณที่น้อยนะอย่าใส่มากใส่อย่างน้อยๆอย่างต้นเนี้ยใส่อยู่ประมาณสัก20
ไม่
เมตรห่างจากโคนต้นนะครับ ให้อยู่ที่ขอบกระถางได้ยิ่งดีรอบๆ
แล้วก็พอให้แล้วต้องรดน้ำเยอะไหมพี่
มันมีสูตร แหมมันเป็นสูตรเนาะเดี๋ยวผมจะบอกให้
โอ้เคล็ดลับ
สูต รของการใส่ปุ๋ยใช้ปุ๋ย16สูตรเสมอนะครับ มันเป็นสูตรเลยตัวนี้คุณใส่ไว้ประมาณสัก5นาที10นาทีนะครับคุณกลับมาลดน้ำ1รอบก่อนอีกสักประมาณสัก20นาทีคุณมาลดซ้ำจนกว่าปุ๋ยจะหายไปเลยนะครับ
อ๋อ
ให้หายไปเลยไม่เห็นเลยมันจะละลายหมดละลายเร็วมากให้หายไปหมดเลย ต้นไม้จะได้ประโยชน์ ได้ครบถ้วนเลย
อืม
แล้วก็จะไม่ส่งผลกับต้นไม้ด้วยเพราะมันแรงมากจริงๆปุ๋ยตัวนี้สามารถต้นไม้ตายได้เนาะมันร้อน
อืม อืม อันนี้เคล็ดลับนะผมไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนอันนี้พี่แป๊ะก็ไม่เคยบอกผมนะสูตรเนี้ยอันนี้ใครชมคลิปนี้นี่คือแบบโชคดีมากเลยนะใครมีมะนาวเทศอยู่หรือตระกูล
ฮะ <laughs> ครับ ไม้ต้นอื่นก็ใช้ได้นะ
สูตรนี้ใช้ได้
สูตรนี้ใช้ได้ใช่ใช่ใช่แล้วมันเป็นปุ๋ยที่
หมดเลยใช่ไหมครับ อืม
ประโยชน์เยอะประโยชน์เยอะแต่แรง
อืม
ฮะต้นไม้ทุกต้นชอบแหละแต่ว่าวิธีการให้น้ำและล้างให้มันออกไปหมดจากต้นไวที่สุดมันจะลงไปอยู่ที่ดินเนาะ
อืม อืม
ครับผมใช้ได้ทุกชนิด
อืม
ต้นไม้แทบทุกชนิดเลย
แต่ก็ถ้าคนที่เป็นมือใหม่ก็ระวังก่อนนะอย่างที่ผมเคยทำคลิปอธิบายไว้ว่าเม็ดสีฟ้าเนี่ยให้ได้แต่ต้องระวัง
ครับผม ครับ
แต่อันเนี้ยคุณได้ทริคเคล็ดลับพิเศษจากพี่แป๊ะไปแล้วเพราะฉะนั้นลองดูนะครับอันนี้กระถางประมาณขนาดประมาณ10นิ้ว
ครับผมใส่สัก20 เม็ดพอ
กระถาง10นิ้วเนี่ย20เมตรไม่เกินนี้นะครับหรือใครมือใหม่ลองก่อนสัก5เมตร10เมตรก็ได้
ครับผมแต่ใส่น้อยไปก็ไม่ถึงกับต้นไม้นะ
ไม่ถึงใช่ไหมพี่
ใช่มันละลายเร็วมันจะซึมเร็วพอสมควร
กระถาง อันนี้น่าจะ8นิ้ว10นิ้วเนี่ย
ครับผม
ไม่เกิน20เมตร
ครับ
นะครับอย่าให้เยอะกว่านี้แล้วกัน
อย่าใกล้ต้นนะครับอย่าใกล้ลำต้นอย่าใกล้โคนต้นให้อยู่ประมาณบริเวณขอบของกระถางใช่
ขอบกระถาง เอาไว้ขอบกระถางนะครับแต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็ออสโมโคสได้
ครับผม ใช่แต่ออสโมโคสก็ต้องให้ปริมาณเยอะพอสมควรยิ่งใกล้รากเหมือนกับคลิปก่อนที่เราคุยไว้เนาะอย่างนั้นจะมีประโยชน์ถ้าวางไว้บนดินไม่เกิดประโยชน์หรอกครับครับผม
ก็คือทวนนิดหนึ่งวิธีการให้ออสโมโคสของพี่แป๊ะเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนดินใช่ไหมครับ ให้เราลองดินก่อน1ชั้น
ครับผม
เอาออสโมโคสโรยแล้วค่อยลงต้นไม้
ครับ
ครับให้รากเขาได้สัมผัสกับออสโมโคส
กับปุ๋ยโดยตรงเลย
จะมีประโยชน์มากที่สุด
ใช่ ครับ
ครับผม โอเคทีนี้ เทคนิคการเลี้ยงนอกจากให้ปุ๋ยอะไรแล้วเนี่ย
ครับ
มะนาวเทศมีอะไรที่ควรระวังไหมครับ ครับมันถึงแบบจะได้ออกมาสวยขนาดเนี้ย
เขาทานน้ำเยอะนะ
ชอบน้ำด้วย
ใช่ถ้าเกิดวันไหนคุณไม่ได้รดน้ำสัก2 วันเนี่ยเขาเหี่ยวให้เห็นได้ชัดเลยนะ
อืม
เขาต้องการน้ำเยอะถ้าคนที่เลี้ยงอยู่แล้วก็ต้องการจะเดินทางไปต่างจังหวัด แนะนำให้หล่อน้ำไว้ ครับผมเขาสามารถดูดซึมขึ้นมาใช้ได้
อืม ก็ถ้าไปต่างประเทศสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ฝากคนมาเติมน้ำหล่อ
ฝากคนมาเติมน้ำดีกว่าครับเดือนหนึ่ง <laughs> ครับผมบ้านเราร้อน
แต่หล่อน้ำแล้วรากไม่เน่าใช่ไหมครับพี่
ไม่เน่าครับตัวนี้ชอบนะจริงๆแล้วเขาก็ชอบนะชอบที่จะแช่น้ำเพราะอยู่ที่ระโนดเขาก็อยู่กับเป็นป่าชายเลนอยู่แล้วเนาะเป็นน้ำเป็นอะไรอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ อืมอ๋ออ๋อใช่
เขาชอบนะครับเป็นไม้เลี้ยงง่ายครับแล้วก็เวลาสวยก็สวยอยู่นาน
อืม
ตีคู่กันกับโมกเลยแต่คนจะเลี้ยงน้อยหน่อยเพราะมันจบยาก
อ่าครับ อ่าใช่ผมว่ายากกว่าโมก
มะนาวเทศนี่ผมตั้งแต่ผมประกวดไม้มาผมเห็นไม้จบอยู่ไม่กี่ต้นนะนับต้นได้เลยนะ
อืม
เห็นน้อยมาก เรายังชอบในความเวลาเขาออกลูกช่วงใกล้ๆหน้าหนาวเนี่ย
อืม
เขาออกเต็มต้นเป็นเหมือนต้นคริสต์มาสเลยนะ
อ่าครับ
ครับผม
แล้วที่เขาออกลูกเนี่ยพี่มีเทคนิคไหมอย่างหลิน
ใส่ 16นี่แหละ
16นี่แหละใช่ไหมอ๋ออย่างหลินซามเนี่ยถ้าอยากจะให้
ใช่ตัวนี้แหละ
ออกดอกเต็มต้นก็งดน้ำวันสองวันแล้วก็ให้ปุ๋ยแต่ตัวเนี้ย
อ๋อ
ใส่16
ใช่จบ
ดอกลูกมาเลย
ใช่ไม่ต้องห่วงเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่อง ศัตรูพืชสักเท่าไหร่มีแค่เรื่องหนอนอย่างเดียว
อืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย เปลี่ยนความคิดผมไปอย่างครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเข้าใจว่ามะนาวเทศเนี่ยเป็นไม้ที่เลี้ยงค่อนข้างยากและช้า
เป็นไม้เลี้ยงง่ายครับมันช้าอย่างเดียวครับช้าอย่างเดียวเลยช้าอย่างเดียว
มาก เป็นไม้เลี้ยงง่ายใช่ไหม อืม
ดอกหอมมากดอกหอมเหมือนดอกแก้วเลยครับ
อ๋อดอกมีกลิ่นด้วย รอ
ดอกเขาหอมนี่วันนี้เราไม่มีให้ดูนะดอกนะต้นนี้เพิ่งจะออกไป คือสภาพขัดปุ๋ยอย่างเงี้ยก็ออกดอกออกลูกนะครับ
อืม
ใช่ใช่เนี่ย
นี่ลากรอบเลย
ครับขามี <laughs>
โอ้ คือปกติเนี่ยผมจะเห็นแต่มะนาวเทศใบใหญ่ แล้วก็แบบ ธรรมดาวันนี้มาเห็นตัวนี้ ซึ่งจริงๆผมน่าจะเคยเห็นแล้วป่ะต้นเนี้ย
จำไม่ได้นะผม
น่าจะเคยเห็นแล้วแหละ
น่าจะเคยเห็นแล้วแหละ
แต่ตอนนั้นแบบยังไม่ได้สังเกตด้วยความที่แบบพอบอกไปมะนาวเทศเมื่อก่อนแบบแหยงแหยงหนอน
มันเป็นเรื่องยิบย่อยมากหนอนมันก็ดีนะมันมีหนอนคุณได้เห็นผีเสื้อ
<laughs> ให้มันมาช่วยลิดใบ
ใช่ไหม ไม่ผีเสื้อมันจะบินมาเพื่อที่จะไข่ไว้ใต้ใบคือจุดสังเกตนะถ้าเราตอนเช้าๆเรามีเวลาดูกับต้นไม้นิดนึงเราจะเห็นตรงปลายใบอะครับมันจะเป็นไข่ กลมๆเม็ดเล็กๆคุณเอาใบเอาไข่ออกก็จบละ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อคือจัดกำจัดมันตั้งแต่มันยังเป็นไข่ไปเลย
ถูกต้องถูกต้องไม่บาปด้วย
อื แล้วอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราพ่นพวกสะเดาอะไรกันเอาไว้มีผลอะไรกับต้นไม้ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน
อ๋อก็ช่วยได้
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันครับผม อย่างตัวนี้ถ้าเกิดเป็นมะนาวเทศปกติเนาะสมัยก่อนเราจะต้องมานั่งริบใบกลางออก
ครับ
ใบมันใหญ่
เพราะมะนาวเทศใบมันจะ หนึ่งกิ่งมีสามแฉก
มี 3แฉก ใช่
แล้วเราจะริดใบตรงกลางออกเพื่อให้ย่อขนาดใบมัน
ใช่ ใช่แล้วมันจะโล่งด้วยมันจะโปร่งไม้มันจะโปร่งมันจะสวย
แต่อันนี้ใบมันยิบอยู่แล้ว
ครับผมมีตัวเล็กกว่านี้อีกนะผมเคยเห็น
หรอ
ใช่มันมีตัวเล็กกว่านี้แต่มันจะออกใบยาว
อ๋อ
ใช่มันจะใบยาวนิดนึงแต่เล็กมากไปก็ไม่สวยแล้วครับ ก็พอเหมาะพอเหมาะ
อืมอืม ใช่ขนาดนี้สเกลกำลังดี
ครับ
เหมือนไม้ใหญ่ย่อส่วนอันนี้ก็กระถางอะไรพี่กระถางญี่ปุ่นปะ
เห็น กระถางตัวนี้น่าจะเป็นกระถางจีนธรรมดาไม่เท่าไหร่ครับ
อืม จะต่างจากคลิปล่าสุดเทปมา
ครับผมอันนั้นเป็นกระถางโบราณ
โอเค ครับ ต้นนี้ก็ ขายเหมือนกันนะครับ <laughs> ถ้ายังอยู่ ย้ำว่าถ้าใครเห็นคลิปแล้วคลิปนี้แล้วถ้ายังอยู่ นะครับก็สนใจทักได้อันนี้ ปกติต้นเนี้ยพี่แปะเคยเอาออกไปประกวดไหม
ต้นนี้ยังไม่เคยไปประกวดเลยนะ
ถ้าประกวดอันนี้พี่ส่งเดียวหรือว่าเข้าชุดศิลป์
ตัวนี้น่าจะความสูงมันไม่ได้ความสูงมันเกิน20แล้ว
อ๋อ เกิน20เซน
ก็คงจะเป็นบังคับชุดศิลป์ชุดใหญ่
พี่แปะ20เซนเนี่ยเรานับจากพื้นหรือว่านับจากขอบกระถางครับ
นักจับขอบกระถางครับผม
จากขอบกระถางถึงยอดถ้าไม่เกิน20เซนจะเข้าชุดศิลป์ได้
ใช่ใช่ จะเข้าประกวดเดี่ยวได้ประกวดไม้จิ๋ว
เอาเข้าประกวด ไม้จิ๋ว
ใช่ครับผม
ไม้จิ๋วนี่คือมาเมะ
ครับผมใช่
ไซส์จากขอบกระถางไม่เกิน20เซน
ครับแต่
แต่ถ้า
ถ้าเข้าชุดศิลป์นะจริงๆแล้วชุดศิลป์ก็บังคับ20เหมือนกันแหละไม่ค่อยบังคับขนาดเท่าไหร่แต่จะให้หาชุดศิลป์ที่จะเข้ากับไม้ไซส์นั้นๆได้ บางทีเราต้องประกอบกี่ใหม่กันเลยทีเดียวครับผมของเราก็จะมีถ้าเกิดเป็นเซตใหญ่
อ๋อ
เซตใหญ่ที่ไม้เราครบเซตเนี่ยเราก็ บางทีเราก็ประกอบกี่เอง
อืม
สั่งประกอบสั่งผลิตกี่มาใหม่เลยเพื่อที่จะให้เข้าเซต
อืม
เพราะกี่ที่มีขายปกติจะวางอย่างนี้ไม่ได้จะใหญ่เกินแล้วมันก็จะคับช่องดูจากที่จะสวยกลายเป็นไม่สวย
อืม อืม
งั้นทำให้มันกี่มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะมารับกับไม้
อืม
ฮะ ถ้าคนสมัยก่อนเขาต้องมานั่งบังคับทำไม้ให้เข้ากับกี่เนาะ
ครับ
แต่ของเราเนี่ย เราจะปล่อยไม้เต็มที่เลยแต่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ครับผม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพูดถึงเรื่องประกวดแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย ผมจะมาให้พี่แป๊ะเล่าให้ฟังว่าการประกวดเนี่ยเขามีอะไรบ้างส่วนใหญ่เป็นยังไงที่เป็นมาตรฐานสากล เผื่อคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาและก็คนที่ไม่เคยไปงานประกวดบอนไซเนี่ยจะได้เข้าใจจะได้เห็นภาพแล้วเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้เห็นภาพพร้อมทั้งหาภาพประกอบมาให้ด้วยนะครับงั้นคลิปนี้มะนาวเทศทุกคนน่าจะเลี้ยงกันเป็นแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ละเมาะเคาะประตู IG ละเมาะเคาะประตู Facebook ละเมาะเคาะประตูและตอนนี้เรามี TikTok แล้วนะครับแล้วก็เรามี LINE @lamorgarden นะครับทักเข้ามาพูดคุยมาสอบถามเกี่ยวกับปัญหาต้นไม้หรือการเลี้ยงบอนไซหรือว่าใครสนใจสินค้าตัวไหนก็ทักมาได้ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับต้นนี้ขายอยู่ใครสนใจทักมาหาผมเดี๋ยวผมพามาหาพี่แปะ โอเคครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ